สวัสดีครับนะครับพี่น้องเกษตรกรครับพี่น้องครับเลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้เราอยู่กับคอกควายน้องบีม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จ้า
มีมาฝากพี่น้องเราจากรายการครับวันนี้
มื้อนี้มีมาสามโตสามรายการที่เด็ดคือเก่าเลยจ้า
นะครับผมที่สำคัญครับพี่น้องราคาเบาวิวเลยครับวันนี้นะครับผู้ใดงบบ่หลายครับวันนี้อยากได้ควายงามๆนะครับพันธุกรรมสุดยอดเลยครับนะครับนำมาฝากอยู่สามรายการ
จ้า
ที่ตั้งของคอกเขานะครับ
ที่ตั้งของของเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สามจ้าเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันได้คือเก่าเลยจ้า
นะครับพี่น้องรายละเอียดเพิ่มเติมครับโทรมาสอบถามหรือว่าขอรูปภาพทางไลน์นะครับผม
แม่นจ้า
นะครับพี่น้องสะดวกกับเขามาเบิ้งนะครับตัวจริงอยู่หน้าคอกนะครับพี่น้องอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น
จ้า
นะครับมาชมเลยครับพี่น้องรายการที่หนึ่งของเขาตัวนี้
จ้า
รายละเอียดเพิ่นเลยครับ
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อเบิ้มพันล้านจ้าอายุ สิบหก เดือนกับความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบจ้า
นะครับพี่น้องผู้ใดหาครับสายเลือดพันธุกรรมนะครับสุดยอดเลยครับตัวนี้นะครับความหนาความอ่างมาก่อนครับ
แม่นจ้า
นะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับดากเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับถ่ายหางสุดยอดมากครับพี่น้องนะครับเพราะหุ่นจากสายแม่เพิ่นบ่ครับ
แม่เพิ่นก็เป็นสายเพชรอุดรนี่แหละจ้ะ
นะครับสุดยอดนะครับเพชรอุดรบวกกับเบิ่มพันล้านครับพี่น้องตัวนี้เจ้าเนื้อเจ้าหนังมาก่อนครับเบิ้งคอบักใหญ่นะครับพี่น้องน่าเลี้ยงมากๆครับพี่น้องผู้ใดหาสาวน้อยครับกระดูกโครงสร้างใหญ่แล้วก็ที่สำคัญครับพี่น้องงามครับผมนะครับตัวนี้สวยงามมากนะครับผู้ใดหาเลี้ยงอยู่นะครับเอาราคาพี่น้องเขาเลยครับบัดนี้
จ้า จ้า ราคาเปิดเบาๆเลยจ้าราคาอีกเหนือเปิดไว้ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทเลยจ้า
นะครับสามหมื่นห้าพันบาท
แม่นจ้าราคานี้ลดได้พร้อมนะจ้า
นะครับ นะครับพี่น้องราคานี้บ่ผิดหวังครับพี่น้องแล้วละก็รับประกันว่าบ่มีขาดทุนครับผม
แม่นจ้าให้ลดให้พร้อมจัดส่งให้พร้อมแล้วจ้าพี่น้องไม่มีบวกเพิ่ม
เบิ้งครับ หน้าตาสวยมากครับพี่น้องได้ทรงเขาพร้อมนะครับตัวนี้
จ้า
นะครับเขาเปิดดีครับพี่น้องอัตลักษณ์สุดยอดเลยครับตัวนี้ตาแต้มแก้มจำชัดเจนนะครับเบิ้งช่วงหน้าเพิ่นนะครับพี่น้องเอิกมะพร้าวใหญ่แข้งขานะครับกีบเล็บกีบเท้างามนะครับวันนี้เอาทั้งท้ายหางเพิ่นนะเบิ้งครับ
ถ่ายดีหางสวยนะถ่ายตันจื้อลือพุ่นละจ้ะ
นะครับพี่น้องปานสูบล้มไปพุ่นแล้วครับผมเบิ้งท้ายครับผมท้ายดีครับพี่น้องหางบักใหญ่นะครับนี่
แม่นจ้ะ
นะครับท้ายกลมนะครับพี่น้องเบิ้งชัดๆนะครับบันท้ายหางคอขาลังใหญ่ครับพี่น้อง
จ้า
นะครับสวยงามครับจูงยางเลยครับบัดนี้
มาลูกมากินยานี่สุดยอดเลยจ้ะนี่กินยาเล็มยาแห้งก็กินนะจ้ะนี่
นะครับถือว่าพลังธรรมชาติล้วนๆนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องไว้เลี้ยงธรรมชาตินี่แหละครับผมเบิ่งความงามนะครับตัวนี้นะครับสุดยอดนะครับพี่น้อง ได้หนาเลิกครบเคียงนะครับพี่น้องกว่าสิได้เป็นแม่พันธุ์นี่นะครับพี่น้องถือว่าโครงสร้างใหญ่กว่านี้แน่นอนครับพี่น้องควายยังน้อยอยู่ครับผมนะครับปีกว่าๆแน่ครับผมนะครับสวยงามครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่นะครับทวนให้พี่น้องก็ฟังอีกรอบนึงนะครับบัดนี้
จ้า จ้าตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อเบิ้มพันล้าน อายุ สิบหก เดือนกับความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบ ราคาเปิดไว้ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมจ้า
นะครับสามหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องเป็นไงครับผม
แม่นจ้า
ราคานี่รับประกันความคุ้มค่าครับพี่น้อง นะครับสวยงามในพันธุกรรมแล้วก็สายเลือดดีครับพี่น้องตัวนี้ นะครับตำหนิบ่มีเนาะครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิจ้ะ
สวยงามครับไปเบิ้งกับรายการต่อไปครับบัดนี้
จ้า
มาครับพี่น้องรายการที่สองครับตัวนี้
จ้า
รายละเอียดเพิ่นได้ครับ
รายละเอียดตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของเจ้าซันจ้ะอายุ สอง ปี หก เดือนกับความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก บวกลบจ้ะ
นะครับตัวนี้โค้งสร้างใหญ่มากๆครับพี่น้อง
แม่จ้ะ
นะครับแข้งขาหลายครับผมนะครับหน้าตาสวยงามมาก นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงครับทายาทของเจ้าสั้น
แม่จ้ะ
นะครับแม่ตัวนี้นะครับพี่น้องยักษ์ใหญ่มากครับผมนะครับเพิ่นได้ฟันไปครับ
ฟันหนึ่งคู่จ้ะ
นะครับพี่น้องไว้ยังสดนะครับพี่น้อง
แม่จ้ะ
ถือว่าหุ่นกำลังดีนะครับผู้ใดมักนะครับพอพันตัวใดเอาไปจัดใส่เอาอยู่คอกเขาครับพี่น้องตัวนี้ติดท้องมารับรองว่าคุ้มแน่นอนครับเพราะว่าราคามื้อนี้เขาเอาราคาเกษตรกรครับผมนะครับบ่ได้เปิดราคาแพงครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับขอฟังตัวนี้เลยครับ
ราคาเปิดไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้คือเก่าลดได้สุดโตจ้ะ
เนี่ยครับพี่น้องสี่หมื่นเก้าพันบาท
แม่นจ้ะ
นะครับติดทองมาครับพี่น้องนะครับหกเจ็ดหมื่นแน่นอนครับควายยิงสินะครับเพิ่นใหญ่ครับพี่น้องโค้งสร้างใหญ่
จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับหน้าตาสวยครับพี่น้องตัวนี้นะครับผิวดีพร้อมนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับเบื้องหน้าตานะครับพี่น้องตัวนี้ สวยมากครับผมวงเขาคันซ้อนงาม นะครับ หน้าสวยมากครับพี่น้องเบื้องครับตัวนี้นะครับอ่องคอชัดเจนแข้งขานะครับกีบเล็บกีบเท้าครับพี่น้องเบื้องรอบๆเพิ่น นะครับโค้งกว้างครับพี่น้องว่าเพิ่นจะได้นะครับติดทองได้อายุเพิ่นนะครับผม ความใหญ่โครงสร้างก็สิขยายไปกว่านี้หลาย
แม่นจ้ะ
นะครับ จุดสำคัญอีกหม่องหนึงก็คือหางเพิ่นเนาะครับ
หางเพิ่นยาวยาวเด้อพี่น้องนะพัวหางก็ใหญ่
นะครับหางยาวมากนะครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับสวยงามครับบัดนี้ย่างสู้พี่น้องครับเพิ่งกว้างๆกันเลยครับ
มาลูกนางงาม ยางป่านนางแบบเพิ่นเด้อจ้ะนี่
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาครับผมย่างกว้างๆนะครับ
สูงสูงยาวยาวยางเชิดดีขนาดจ้ะ
นะครับพี่น้อง
ปานงัวบามันพุ่นละนี่
สวยงามครับผู้ใดหาเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องนะครับอยากได้พันธุกรรมดีๆครับเอาไปผสมเอาอยู่คอกเขาครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับตัวนี้นะครับเหมาะมากๆครับไก่ผสมนะครับพี่น้องนะครับล้อรอบเพิ่นจักน้อยนะครับมักพอได้จัดใส่เลยครับพี่น้องนะครับโค้งแบบนี้นะครับบ่ผิดหวังครับนะครับสุดยอดในพันธุกรรม นะครับทวนให้พี่น้องมาฟังอีกรอบนะครับ
จ้ะตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าซันจ้ะความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกบวกลบอายุ สองปีหกเดือนจ้ะ เปิดไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้จ้ะ
นะครับสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผม
แม่นจ้ะ
ราคาพี่น้องนะครับโทรมาต่อรองสอบถามได้
จ้ะ
นะครับผมสวยงามมากครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่นะครับตำนี้บ่มีแล้วครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิ
นะครับสวยงามครับผมนะครับพาไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้ะ
มาชมกับรายการปิดท้ายนะครับพี่น้องตัวนี้ตัวที่สามแล้วครับผม
จ้า
รายละเอียดไปเลยครับ
รายละเอียดตัวนี้เพิ่นเป็นแม่สาวท้องแรกจ้าท้องกับเพชรตะวันได้สี่เดือนแล้วจ้าพี่น้อง
นะครับแม่สาวท้องแรกครับผม
แม่นจ้า
นะครับท้องแล้วได้สี่เดือนนะครับผม
แม่นจ้ากับ ส่วนสูงแม่เพิ่นอยู่ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบจ้า
นะครับร้อยสี่สิบสามนะครับผม
แม่นจ้า
นะครับท้องกับเพชรตะวันครับพี่น้อง
จ้า
ตัวนี้เป็นได้ยาวได้สูงครับผมเบื้องโค้งสร้างนะครับพี่น้องแล้วก็เนื้อหนังดีนะครับผม
จ้า
เบิ้งครับพี่น้องท้ายหางนะครับท้ายดีมากครับตัวนี้แล้วก็เบิ้งคอเพิ่นนะครับตัวนี้ คอใหญ่แหงนะครับ
คอใหญ่หนาใหญ่จ้าขาก็ใหญ่
นะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้นะครับตัวนี้เป็นควายแม่ท้องแล้วครับผมนะครับตรวจท้องเรียบร้อย นะครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่นะครับงามๆแบบนี้ซื้อหนึ่งได้สองครับ พันธุกรรมควายยักษ์อยู่ในท้องครับพี่น้อง นะครับเอาราคาให้พี่น้องไปเลี้ยงนะครับ
ราคาเปิดไว้ที่ ห้าหมื่นห้าพันบาทเด้อจ้ะพี่น้อง
นะครับพี่น้องห้าหมื่นห้าพันบาท
แม่นจ้ะราคาดิ่งลดได้คือเก่าละจ้ะลดได้สุดโต
นะครับพี่น้อง คุ้มแน่นอนครับผมอยู่ในท้องนี่ครับพี่น้องตรวจท้องเรียบร้อยนะครับเพชรตะวันนะครับเอาช่วงหน้ามาเบิ้งนะครับบัดนี้
จ้ะ หน้าสวยจ้ะตาแต้มแก้ม จ้ำ
นะครับเป็นควายหน้าหวานนะครับพี่น้องเบิ้งครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนดีนะครับงามมากครับพี่น้อง นะครับหน้าสวยครับพี่น้องเบิ้งนะครับเอิกมะพร้าวครับแข้งขา นะครับผมสวยงามกำไรขาหน้าหลังทั้งคู่เลยครับพี่น้องตัวนี้ลำตัวลำคิงดีมากครับพี่น้อง
จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับเอาช่วงท้ายหางมาเบิ้งนะครับบัดนี้
มาลูกมา ถ่ายดีหางสวย
นะครับ เบิ้งช่วงท้ายหางนะครับกกหางเงาหางง่ายครับพี่น้อง นะครับปลายหางสวยครับยางเลยครับบัดนี้
มาลูกมา หูเชื่องจ้ะเป็นตาเลี้ยงดี
นะครับตำนี้บ่มีนะครับผม
บ่มีตำหนิจะรับประกันตำหนิรับประกันท้องจ้ะตรวจท้องให้เรียบร้อยมีคลิปตรวจจ้ะ
นะครับพี่น้องตัวใดทองเฮากะตรวจทองเรียบร้อยครับพี่น้องมั่นใจชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่นจ้ะ
แน่นอนครับผม นะครับเฮามีคลิปให้นะครับตัวใดเพิ่งผสมเฮากะบ่ทันได้ตรวจเฮากะลงให้พี่น้องนะครับผม
แม่นจ้ะถ้าลูกค้าซื้อตัวทองไปบ่มั่นใจออกจากฟาร์มเจ็ดมื้อตรวจท้องซ้ำได้อีกนะจ้ะ
นะครับผมมีการรับประกันให้คือเก่าครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับรายละเอียดก็อยู่ในหน้าเพจเนาะครับผม
จ้ะ
นะครับพี่น้องสวยงามครับตัวนี้นะครับทวนให้พี่น้องฟังอีกรอบนะครับ
จ้าตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกจ้ะท้องกับเพชรตะวันได้สี่เดือนจ้ะความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบ ราคาเปิดไว้ที่ห้าหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
นะครับราคารถใดคือเก่านะครับ
แม่นจ้ะลดได้เท่าเก่าจ้ะมีงบมีทุนเท่าใดโทรมาสอบถามได้คือเก่าละจ้ะ
นะครับต่อรองกันได้สุดโตครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับมักเลยโทรมาเอาครับผมฝากไว้มื้อนี้นะครับสามรายการกับคอกควายน้องบีมนะครับผม นะครับฝากพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีจ้า